สวัสดีค่ะ พบกับข่าวบริการประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับดิฉันสุทธนารัตน์ศรีสวัสดิ์ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ สสว ขอเชิญผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สมัครเข้าร่วมประกวดรางวัลสุดยอด เอส เอ็ม อี แห่งชาติ ครั้งที่ เจ็ด เพื่อคัดเลือก เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพ และมาตรฐานในการบริหารจัดการธุรกิจก้าวไปสู่การเป็นสุดยอด เอส เอ็ม อี ต้นแบบของประเทศ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี เนชั่นแนล อวอร์ด ดอท คอม หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ ห้าแปดแปด ค่ะ ต่อกันที่ข่าว วิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลรัตนโกสินทร์ ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม จัดอบรมศิลปะสำหรับบุคคลทั่วไป ตั้งแต่บัดนี้ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ ถึง ห้า ต่อ หกสองศูนย์สาม และ หกหนึ่งศูนย์หก หรือสามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เพาะช่าง ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที อาร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานค่ะ วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลสุวรรณภูมิ เปิดรับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโท หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต เอ็ม บี เอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอส บี เอส ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เอส บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ ห้า เก้า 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 หรือ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด และ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าว วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลรัตนโกสินทร์ เปิดรับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโท ปริญญาโทควบเอก และระดับปริญญาเอก หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต และรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต และหลักสูตรบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามารถติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี ไอ เอ็ม ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที อาร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หก เจ็ด และ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ค่ะ หมดเวลาของข่าวบริการประจำวันนี้แล้วค่ะ พบกับข่าวบริการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ